ก็ ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คนดูทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ รถนะครับ เป็นรถ แบบไฮเทคปะ นะ เป็นรถแบบไฮเทคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ เป็นรถเหมือนยุคอนาคตนะเนาะท่านผู้ชม แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ผมมีกิจกรรมสายเติมอีกแล้ว มีประมาณ สามกิจกรรม ประมาณ สามสี่ กิจกรรมนะครับ เราไปดูกันที่กิจกรรมแรกกันเลยนะครับ กิจกรรมแรกนะครับ เป็น Pop Up นะครับ Pop Up ดี เจ นะครับ เป็น ได้ ดี เจ ชุด ดี เจ ถาวรนะครับ นะครับ ก็เป็น Pop Up ดี เจ นะครับ เป็นกิจกรรมแรก เติม สี่สิบเก้า เพชรจะได้ เจ็ด วันนะครับ ถ้า ถ้าเติม สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเนี่ยจะได้ถาวรนะครับ ได้ไปเลยฟรีๆนะครับ หมดเขตวันที่สิบ มีเวลาระยะเวลากิจกรรมนะครับ ยี่สิบแปด ถึง สิบสาม กันยานะครับ กิจกรรมที่สามนะครับ เป็น นี่นะครับ เป็นชุดราชชนนะครับ เป็นชุด ราชชน เหมือนรูปแบบใหม่นะครับ เป็นพออัปเกรดเกรดขึ้นมานะครับ เป็นแบบมีเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ชุดนะครับ สามารถซ่อนกระเป๋าได้นะครับ ส่วนของรางวัลในกิจกรรมนะครับ ถ้าคุณแบบ สุ่มได้แบบ ห้าครั้งเจ็ดสิบเก้านะครับ ถ้าครั้งเดียวก็สิบเก้าเพชรนะครับ สิบเก้าเพชรนะครับ จะได้โทเค็นนะครับ ถ้าถ้าสุ่มได้โทเค็นนะครับ สามารถเอาไปแลกชุดได้ แล้วก็จะมีชุดต่างๆนอกเหนือจากนี้เยอะเลยครับ ประมาณสองชุดนะครับ แล้วจะก็จะมี skin ตู้ใจ skin ปืนสุ่มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นแบบ มีเยอะแยะอีกมากมายนะครับ ถ้าใครแบบ สุ่มแล้วเกลือเนี่ยมาแบบแบบสุ่มแล้วแบบสมมติว่าเพชรหมดอย่างเงี้ย ก็รับกล่องดวงใจไป ไปแล้วกันนะครับ ก็จะมี skin กระเป๋านะครับ แล้วก็จะมีร่มนะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็คือ เอส วี ดี แล้วก็ เอ็ม หกสิบ นะครับ กิจกรรมที่สองพันไปนะครับ ไปดูกิจกรรมที่สามนะครับ กิจกรรมที่สามก็น่าจะเป็นลดราคานะครับ คือจะเอาของทุกอย่างเนี่ยมาลดราคานะครับ อันนี้ก็ลดเหลือสิบสองเพชรนะครับ กับห้าสิบเพชรนะครับ สุ่มห้าครั้ง ผมก็ไม่รู้ว่าไหนมันลดดิอ๋ออันนี้นะครับ เป็น เหมือนแบบส่งท้ายต้อนรับเดือนเอ้ยส่งท้ายเดือน สิงหานะครับ อันนี้ก็จะเหลืออยู่แค่สามร้อยเพชรนะครับ สุ่มสิบ สิบเอ็ดครั้ง แล้วก็หนึ่งครั้งก็สามสิบเพชรนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ อันนี้ก็ด้วย อีกกิจกรรมหนึ่งก็เป็นสายฟรีนะครับ สายฟรีก็เขาเอาของมาเพิ่มอีกแล้ว นะครับ แต่ก็ดีนะ นี่เป็นชุดตัวผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีบาเลตด้วยนะ บาเลต ก็แจกฟรีเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็มีไม้เบสบอลนะครับ มีร่มอีกไหมครับ รถจิ๊บด้วย รถจิ๊บเนี่ยน่าจะเป็นขอบฟ้า ถ้าใครแบบไม่ชอบรถจิ๊บนี่ของดีของเด็ดนะครับ เคียวคริสต์มาสนะครับ ฟันหัวคนเนี่ยได้แบบเรียงหัวนะ มันมี skin ระเบิดด้วยนะ นี่ no effect อีกเช่นเคยนะ มันเปลี่ยนแค่รูปร่างนะ แล้วก็มี skin ปืนเอ็กซ์ป่องนะ ไม่รู้จะดีสำหรับทุกคนหรือเปล่า จอเกาะไอ้แม่นยำหนึ่ง จอเกาะหนึ่ง อ๋อ ผมลืมบอกไปมันมี ท่าเต้นนี้ด้วย เป็นท่าเต้นอะไร วิดวิดพื้น น่าจะวิดพื้นแหละ แบบเหมือนวิดพื้น แล้วก็จะมีแบบรถ อันนี้ก็ รถห้าปีมั้งเนี่ย รถเบฟุต นะครับ เป็นคนละอันกับที่ผมรีวิวไป อันหนึ่งผมว่ามีแล้ว อันหนึ่งผมว่ามีหมดแล้ว ก็โอเคนะครับ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปเลยนะครับ ท่านผู้ชม ก็มีแค่นี้แหละกิจกรรม อย่าลืมมาจับจองกันด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ ผมขอมารีวิวในโซนนะครับ เพราะว่าถ้ารีวิวโดดร่มเดี๋ยวผมก็ชิงตายก่อนนะ ไม่เจอรถก่อน ชิงตาย ก็จะประมาณนี้นะ อุ้ย ติด ติด เฮ้ย ผมเริ่มสวม สวมใส่ในรถ ไอ้รถนึกนั้นหรือเปล่าวะ ผมผมใส่มาดีกว่า ก็น่าจะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ มันเป็นมันแปลกๆไปไหม ผมว่ามันแปลกๆนะ skin รถนะ มันเหมือนเป็นรถรถสปอร์ตอนาคตอะไรไม่รู้ยุคอนาคตอะไรไม่รู้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ นะครับบ๊ายบาย นะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เออท่านผู้ชมผมลืมบอกอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นกิจ เป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับ ไอ้ด้านในนี้ก็จะเป็นแบบ มันเหมือนชิ้นส่วนเพลงปะ นะครับแล้วก็จะมีเพชรอยู่ สองสองสองพันเก้าร้อยนะเก้าสิบเก้าเก้าเพชร เก้าร้อยเก้าเก้าแบบ แล้วจะมีแบบเป็น สุ่มนะครับเป็นที่สุ่มบัตรไดมอนด์นะ ตามเพื่อนกลับมาแล้วก็อย่าลืมตามกันมาด้วยนะ ถึงวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งกันยานะครับ ก็จะหมดเขตแล้วนะ ก็เท่านี้นะครับมาบอกแค่นี้บ๊ายบายครับ นี่จบจริงๆแล้ว